ปวดคอบ่าไหล่นะร้าวลงไปสะบักพยายามไปรักษามาหลายที่ลองทุกทางเลย
ไม่ว่าจะเป็นนวดแผนไทยนวดจับเส้นนวดกดจุดนวดแผนโบราณนวดตอกเส้นนวดประคบสมุนไพร
แก้ที่ปลายเหตุมาตลอดเลย MRI เนี่ยมันสามารถบอกสาเหตุของการปวดหลัง
การนั่งทำงานการนั่งออฟฟิศหลังพิงพนักนะครับโอกาสเสื่อมมากขึ้นก็มีครับ
สวัสดีค่ะพลอยนะคะอายุ 29 ปีค่ะทำงานเป็นตำแหน่ง Content Writer ค่ะ โอ๊ย ขอโทษทีค่ะพอดีว่าตอนนี้พลอยมีอาการปวดหลังเรื้อรังนะคะเป็นโรคยอดฮิตละกันของชาวออฟฟิศอย่างเรานะคะก็คือ ไม่ว่าจะนั่งนานๆนั่งทำงานหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะก็จะมีอาการปวดหลังแบบขึ้นมาอย่างนี้ตลอดเวลาเลยอาการที่เป็นอยู่ก็จะมีปวดที่คอบ่าไหล่นะคะแล้วก็ร้าวลงไปที่แบบพวกสะบักอะไรพวกนี้คือบางทีที่ปวดแบบปวดเยอะมากๆเนี่ยมันก็จะลามมาถึงแบบต้นคอมีอาการเจ็บแปลบแบบไล่ไปตรงเส้นกระดูกสันหลังเงยหน้าไม่สุดก้มหน้าไม่สุดเนี้ยมีอาการเจ็บอยู่ตลอดเวลาก็ฝืนแล้วฝืนอีกก็ไม่สามารถทำได้เลยจริงๆด้วยอาการที่เราเป็นเนี่ยมันเป็นเรื้อรังมานานน่าจะ 6-7 ปีได้ละพยายามไปรักษามาหลายที่คือลองทุกทางเลยไม่ว่าจะเป็นการนวดเนาะก็เบสิกพอปวดปุ๊บก็ไปนวดไม่ว่าจะเป็นนวด
แผนไทยนวดจับเส้นนวดกดจุดนวดแผนโบราณนวดตอกเส้นนวดประคบสมุนไพรก็คือ
เนี่ยเราไปนวดมาหมดแล้วแต่ว่ามันก็รักษาไม่หายทีนี้ก็เลยหาวิธีการรักษาในรูปแบบอื่นไม่ว่าจะเป็นการ shock wave กายภาพบำบัดเปลี่ยนเก้าอี้เป็นเก้าอี้สุขภาพเปลี่ยนโต๊ะทำงานเป็นโต๊ะทำงานสุขภาพแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะแก้อาการเหล่านี้ได้เนาะไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงของอาการปวดเนี่ยมันเกิดจากอะไรเพราะว่าเราแก้ที่ปลายเหตุมาตลอดเลยเนาะเราก็เลยอยากรู้ว่าไอตัวต้นเหตุของปัญหาของอาการปวดเนี้ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากพฤติกรรมของเราหรือว่าเกิดจากแบบสรีระโครงสร้างร่างกายของเราอะไรที่มันผิดปกติไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลอง search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เจอที่เว็บไซต์ hdmall.co.th นะคะซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลความรู้ด้านสุขภาพนะคะไม่ว่าเราจะป่วยเป็นโรคอะไรผิดปกติอะไรในร่างกายเนี่ยเว็บไซต์เนี้ยเขาก็จะรวบรวมข้อมูลความรู้มีคำตอบให้กับทุกคำถามทุกข้อสงสัยของเราอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะสิ่งที่เราเจอก็คือข้อมูลการรักษาหรือว่าการตรวจด้วย MRI เนี่ยมันสามารถบอกสาเหตุของการปวดหลังหรืออาการปวดต่างๆของเราได้ค่ะ ถ้าถามว่าการทำ MRI คืออะไรนะคะ MRI คือเครื่องตรวจร่างกายโดยการสร้างภาพเหมือนจริงของส่วนต่างๆของร่างกายโดยใช้สนามแม่เหล็กความเข้มสูงและคลื่นความถี่ในย่านคลื่นความถี่วิทยุด้วยการส่งคลื่นความถี่เข้าสู่ร่างกายแล้วก็รับคลื่นสะท้อนกลับมาแล้วก็นำมาประมวลผลสร้างเป็นภาพด้วยระบบคอมพิวเตอร์ภาพเหล่านี้มันจะสามารถให้รายละเอียดแล้วก็ความคมชัดเสมือนกับการตัดร่างกายของเราออกมาเป็นแผ่นๆทำให้คุณหมอเนี่ยสามารถมองจุดที่ผิดปกติในร่างกายของเราได้อย่างละเอียดโดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆต่อร่างกายของเราเลยค่ะ ด้วยความที่การทำ MRI เนี่ยมันตรงจุดขนาดนี้บอกสาเหตุอาการได้อย่างชัดเจนเนี่ยเราก็เลยไม่อยากรอแล้วเลยกดจองแพ็กเกจการทำ MRI กระดูกสันหลังของโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการผ่าน hdmall.co.th ทันทีเลยค่ะซึ่งหลังจากที่จองแล้วเนี่ยก็จะได้คูปองการจองมาแล้วเราก็สามารถนำคูปองมายื่นที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วก็สามารถเข้ารับบริการได้ทันทีนอกจากความสะดวกสบายแล้วก็ราคาประหยัดแล้วเนี่ยการจองผ่าน HDmall ยังมีแอดมินนะคะคอยให้บริการตอบคำถามทุกข้อสงสัยไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวก่อนเข้าเครื่อง MRI หรือว่าจะเป็น ข้อมูลความรู้ว่าแบบการทำ MRI คืออะไรสามารถสแกนสามารถทำ MRI ได้บริเวณไหนบ้างแอดมินเนี่ยก็จะคอยให้ข้อมูลในส่วนนี้ได้อย่างครบถ้วนเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหมอนะคะที่จะให้คำปรึกษาเรื่องอาการปวดหลังด้วยการตรวจด้วยวิธีการทำ MRI ค่ะ คุณหมอตอนนี้มีอาการปวดหลังเนาะปวดคอบ่าไหล่แล้วก็เป็นเรื้อรังมานานประมาณแบบ 5-6 ปีได้แล้วอะค่ะทีนี้มีคำถามที่แบบสงสัยอยากถามคุณหมออะค่ะก็คือว่าทำไมเราต้องทำ MRI เราไม่สามารถใช้วิธีแบบ CT สแกนหรือว่าเอ็กซเรย์ได้หรอคะ
แน่นอนครับคือการตรวจแต่ละอย่างคือมันก็มีจุดประสงค์แล้วก็ความสามารถในการดูที่มันต่างกันนะครับในส่วนของเอ็กซเรย์เนี่ยรูปภาพที่เราได้จะเป็นรูป2มิติจะเห็นแค่โครงสร้างของตัวกระดูกไว้ใช้ดูประเมินในเรื่องของโครงสร้างการแตกหักหรือว่ารอยโรคที่เราสามารถดูตัวในตัวกระดูกได้นะครับส่วนในตัวของ CT กับ MRI เนี่ยจะเป็นการดูภาพที่มันชัดเจนมากขึ้น3มิติสามารถดูได้หลายมุมในส่วนของ CT หลักๆก็ยังจะดูเป็นในส่วนของตัวกระดูกเป็นหลักเหมือนกันแต่ว่าจะดูได้มุมมองที่แตกต่างกว่าชัดเจนกว่าส่วนในตัว MRI เนี่ยเราจะไปดูในส่วนของที่ไม่สามารถดูได้จากตัวเอ็กซเรย์หรือว่าตัว CT ก็จะเป็นในเรื่องของพวกกล้ามเนื้อนะครับเส้นประสาทชั้นไขมันชั้นกล้ามเนื้อต่างๆที่เราต้องการดูให้ละเอียดมากขึ้น
ก็คือจะได้ผลที่ ลงรายละเอียดลึกมากกว่า แล้วขั้นตอนการเข้าไปสู่เครื่อง MRI เนี่ยมันมีกระบวนการยังไงหรือว่าต้องเตรียมตัวยังไงเป็นพิเศษไหมอะคะ
ก็โดยปกตินะครับเมื่อคนไข้ได้รับการนัดมาทำ MRI ในกรณีที่ต้องมีการฉีดสีหรือว่าฉีดสารทึบรังสีลงไปด้วยเนี่ยก็อาจจะแนะนำให้ผู้ป่วยงดน้ำงดอาหารก่อนมาทำ MRI นะครับเนาะแล้วในวันที่มาทำเราก็ไม่แนะนำให้ใส่ในเรื่องของเครื่องประดับหรือว่าอุปกรณ์แต่งกายต่างๆที่มันทำด้วยโลหะ นะครับ
อย่างอาการปวดหลังที่พลอยเป็นอยู่เนี่ยค่ะไม่แน่ใจว่าการทำ MRI เนี่ยมันควรจะทำตำแหน่งไหนได้บ้างอะคะ
ครับก็เท่าที่ฟังดูจากประวัติเนี่ยอาการปวดเป็นมากสุดตำแหน่งช่วงเอวนะครับก็คงแนะนำทำ MRI ในส่วนของตำแหน่งบริเวณเอวนะครับเพื่อประเมินในเรื่องของหมอนรองกระดูกสันหลังแล้วก็ในเรื่องของโพรงเส้นประสาทนะครับ
ค่ะแล้วใช้เวลานานไหมในการเข้าเครื่องอะค่ะ
โดยปกติเนี่ยก็ระยะเวลาจะอยู่ที่ประมาณ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงครับหลังจากทำเสร็จเนี่ยครับทางห้องเอ็กซเรย์เขาประเมินรวบรวมภาพเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะส่งมาเข้าในระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็สามารถดูภาพได้ทันที
แล้วอย่างเงี้ยมีข้อห้ามไหมเช่นแบบว่าคนไหนสามารถทำได้คนไหนแบบไม่สามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดยปกตินะครับข้อห้ามหรือว่าข้อควรระวังในการทำ MRI ก็จะมีในกลุ่มผู้ป่วยที่ใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจหรือว่าที่เขาเรียกว่า pacemaker นะครับหรือว่าผู้ป่วยที่มีโลหะวัสดุโลหะฝังอยู่ในร่างกายไม่ว่าจะเป็นจากการผ่าตัดใส่เหล็กดามกระดูกหรือว่าผ่าตัดหลอดเลือดมีคลิปหนีบหลอดเลือดเนื่องจากตัวเครื่อง MRI เนี่ยครับมันเป็นการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นการมีวัสดุโลหะที่ฝังอยู่ในร่างกายเนี่ยทำปฏิกิริยากับตัวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะมีการขยับหรือว่าเคลื่อนของวัสดุภายในได้ซึ่งอาจจะไปทำให้กระทบกระเทือนต่ออวัยวะภายในร่างกายได้
โอเคค่ะทีนี้อาจจะมีหลายคนกังวลเนอะว่าแบบเรื่องโรคกลัวที่แคบหรืออะไรเพราะว่ามันจำเป็นต้องเข้าอุโมงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากรู้ว่าแบบมีวิธีการแบบผ่อนคลายสถานการณ์หรือว่าทำยังไงให้แบบคนไข้รู้สึกแบบไม่กังวลจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ก็ในอันดับแรกนะครับก็คงเป็นในเรื่องของการให้ รายละเอียดข้อมูลในเรื่องของขั้นตอนการทำ MRI นะครับเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยได้คลายความกังวลถ้าเกิดว่ายังมีปัญหาในเรื่องของการกลัวที่แคบอยู่นะครับก็อาจจะมีความจำเป็นในบางกรณีที่จะต้องให้ในเรื่องของยาเพื่อลดคลายความกังวลหรือว่าให้ผู้ป่วยเนี่ยรู้สึกง่วงระหว่างการทำ MRI นะครับ
ค่ะหลังจากที่เราได้รับคำแนะนำจากคุณหมอแล้วก็รู้สึกคลายความกังวลลงไปได้ค่อนข้างเยอะเลยงั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราจะไปทำ MRI กันต่อไปนี้เราจะไม่เป็นวัยรุ่นปวดหลังแล้วค่ะไป โอเคหลังจากที่เราเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเราต้องถอดอุปกรณ์เครื่องประดับทุกๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาหรือว่าสร้อยอะไรเงี้ยออกให้หมดนะคะเพราะว่าเข้าไปในห้องเนี่ยมันเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายเราได้นะคะหลังจากที่เราเคลียร์ตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาซักประวัติกับพี่คนนี้ได้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ได้ผล MRI มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาฟังกันว่าแบบผลการทำ MRI ของเราเป็นยังไงบ้างค่ะไม่แน่ใจว่าผลที่พลอยตรวจมาเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับก็ในส่วนของแนวกระดูกนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างปกตินะครับแต่ว่าจะมีตัวหมอนรองกระดูกตรงข้อที่ L5 ต่อกับ S1 นะครับลักษณะที่หมอนรองกระดูกเนี่ยสีมันจะดำกว่าระดับอื่นๆซึ่งอันนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยมีลักษณะของการเสื่อมเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าดูในแนวตัดขวางเนี่ยก็ยังไม่เห็นในเรื่องของการกดเบียดเส้นประสาท
เสื่อมนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้งานนะครับลักษณะการใช้งานต่อเนื่องที่อาจจะเป็นการรับแรงที่ไม่ถูกท่าหรือว่าซ้ำๆกันเป็นเวลานานๆนะครับ
เช่นการนั่ง
การนั่งการก้มยกของนะครับท่าทางการใช้งานเหล่านี้นะครับ
แล้วจากผลประมาณนี้ค่ะแล้ว เราจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตยังไงไหมมันมีโอกาสจะเสื่อมไปมากกว่านี้ไหมหรือว่าแบบคำแนะนำเป็นยังไงบ้างคะ
ครับโอกาสเสื่อมมากขึ้นก็มีครับเพราะฉะนั้นหลักการที่เราต้องการทำเนี่ยก็คือชะลอในเรื่องของการเสื่อม ไม่ให้มันเสื่อมมากไปกว่านี้เร็วเกินไปนะครับการปรับเปลี่ยนเรื่องพฤติกรรมการใช้งานลักษณะท่าทางการนั่งระยะเวลาการนั่งต่อเนื่องพวกนี้ก็ส่งผลให้หมอนรองกระดูกมารับแรงได้เหมือนกัน แล้วในเรื่องของการท่าทางการก้มยกของการอะไรพวกนี้ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับรวมไปถึงการออกกำลังกายเพื่อเสริมแรงกล้ามเนื้อในส่วนของหน้าท้องหลังส่วนล่างสะโพกเพื่อช่วยพยุงหลังเราเวลาเราใช้งานครับถ้าเป็นการในเรื่องของการนั่งทำงานการนั่งออฟฟิศนะครับก็ควรนั่งหลังพิงพนักนะครับเนาะไม่นั่งก้มไม่นั่งค่อมโน้มตัวไปข้างหน้าหลีกเลี่ยงการนั่งไขว่ห้างนะครับ แล้วก็อย่านั่งต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานนะครับพวกนี้ต้องมีการเปลี่ยนท่าทางบ่อยๆลุกเดินให้ร่างกายมีการขยับในส่วนของการยกของก็เลี่ยงการก้มโค้งไปข้างหน้าเพื่อก้มไปหยิบของอะไรพวกนี้นะครับเวลายกของแนะนำให้ ย่อเข่าหลังตรงนะครับใช้กล้ามเนื้อต้นขาหน้าท้องเป็นตัวรับแรง
แล้วนอกจากการแบบปรับเปลี่ยนท่าทางต่างๆแล้วอะ มันจะมีวิธีการรักษาอื่นๆเพิ่มเติมไหมเช่นต้องกินยาไหมต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของอาการปวดนะครับที่สามารถรักษาเพิ่มเติมได้ก็จะเป็นในส่วนของการทำกายภาพ
การนวดไปนวดตามร้านไปนวดกดจุดนวดแผนไทยเลยพวกนี้มันสามารถช่วยได้บ้างไหม
ก็จริงๆการบีบนวดมันก็ช่วยในเรื่องของลดอาการปวด ได้บ้างเป็นบางเวลานะครับแต่ก็หลีกเลี่ยงควรหลีกเลี่ยงการนวดหรือการบีบ ที่รุนแรงจนเกินไปเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บต่อพวกตัวกล้ามเนื้อหรือว่าตัวกระดูกได้ หลักๆก็ดูในเรื่องของอาการครับเราติดตามในเรื่องของอาการปวดแล้วก็อาการทางระบบประสาทต่อเนื่องในส่วนของ MRI การทำซ้ำเนี่ยก็อาจจะทำต่อเมื่อมีอาการเปลี่ยนแปลงทางระบบประสาทนะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่แบบมาช่วยให้คำแนะนำแล้วก็แนะนำในการปรับเปลี่ยนท่าทางนะคะในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้พลอยก็จะต้องกลับไปปรับเปลี่ยนท่าทางปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตเพราะว่าทุกวันนี้ก็คือนั่งทำงานแบบติดต่อกันแบบหลายๆชั่วโมงโดยที่แบบไม่ปรับเปลี่ยนท่ามาโดยตลอดอย่างเงี้ยก็ แสดงผลออกมา ดังต่อไปนี้เนาะก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะพยายามออกกำลังกายมากขึ้นนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนตามคำแนะนำของคุณหมอนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะและอยากจะแนะนำนะคะสำหรับใครที่มีอาการปวดหลังเรื้อรังปวดมานานนะคะก็อย่าปล่อยทิ้งไว้เพราะว่าอาการปวดหลังเหล่านี้ที่ดูแบบเหมือนจะไม่เป็นอะไรเนาะมันอาจจะเป็นอาการที่ร้ายแรงขึ้นมาได้ถ้าใครมีอาการเหล่านี้เหมือนกับพลอยนะคะก็อยากให้กดจองแพ็กเกจการทำ MRI กระดูกสันหลังของโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการผ่านเว็บไซต์ hdmall.co.th นะคะก็นอกจากราคาสบายกระเป๋าสะดวกสบายแล้วเนี่ยยังมีแอดมินคอยให้คำแนะนำของเราตลอดเวลาถือว่าสะดวกมากๆเลยค่ะ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ